ครบไหมพูดถึงโปรเจกต์นี้พี่มันเป็นไงมาไงครับถึง
ครบแล้ว
แซด พาวเวอร์ ของเรา
เอ่อเอาเอาถึงเรื่องราวนะคะ เรื่องราวก็จะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับชาวบ้านธรรมดากลุ่มคนที่เขาแบบบังเอิญมาเจอกัน โดยแบบโดยมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาบังเอิญเจอกันอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมี เอ่อพลังบางอย่างที่เกิดขึ้นกับแต่ละคนอะไรเงี้ยคราวนี้เขาก็เลยมารวมตัวกันแล้วเขาก็ เอ่อ ไปช่วยเหลือสังคมอะค่ะซึ่งในแต่ละตอนเนี่ยมันจะมีเรื่องราวที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็จะมีพวกเอ่อนักแสดงรับเชิญที่เข้ามา ในแต่ละตอนอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะมาติดตามดูกันว่า ใครบ้างที่จะใช้พลังอะไรที่จะช่วยเหลือใครได้บ้าง อะไรนะคะ
แล้วทำไมถึงเป็นน้อง
มันเป็นน้องสองคนนี้เหรอ
โดนใจตรงไหนมา
เออ อ๋อก็คือเราก็จากการดู cast ตั้งแต่แรกใช่ไหมคะเหมือนก็เราก็ได้เออมองหา cast อะค่ะแล้วก็ตอนนั้นที่ทางบริษัทก็คือติดตามน้องหยินอยู่ แล้วก็เหมือนกับรู้สึกว่าเออ character แล้วก็ เรียกว่าบุคลิกอะไรเงี้ย
ได้เลย
คือคืออย่างนี้เริ่มต้นน่ะตัว main หลักที่เราคิดก่อนเลยอ่ะคือคุณแม่ดวงดาว
อ่า
อ่าเพราะว่าเพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่า เป็นเป็นกลุ่มคนที่มีพลังแล้วตัว main ที่เป็นตัวมีพลังเนี่ยคือคุณย่า คราวนี้เราก็เลยมองว่าเออถ้าหยินถ้าน้องหยินมาเล่นกับคุณย่าน่าจะน่ารัก ใช่ก็เลยติดต่อน้องหยิน
ครับอ่ะทั้งยินเลยครับความรู้สึกที่มาเล่นเรื่องนี้ครับเป็นไงบ้างมันมีพลังความพิเศษด้วย
โอ้ยสุดๆครับ
มันท้าทายหญิงยังไงบ้าง
เออท้าทาย
ท้าทายครับท้าทายก็ <coughs> เป็นเป็น
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เป็นเป็นไทยพระเอกที่ ไม่ได้เห็นบ่อยๆ
อ่าต้องมีปล่อยพลัง
อุ้ยมีครับมีความพลังเยอะ
ในเรื่องเรา spoil ได้ไหมเราของเราเป็นแนวไหนพลังแนวไหนมีพลังหลายแนวหรือว่า
คือคือคือผมเก่งสุดในเรื่องเลยอะว่า
โอ้ย
อ่
ง่ายๆอะ
เก่งสุดเลยเหรอ
า
คือคือไม่มีใครต่อกรกับผมได้คือผม
อุ้ย
แต่ละคนจะมีพลังไม่เหมือนกันแต่ละเหตุการณ์ก็จะต้องมองว่าคนไหนควรจะใช้พลังอันไหนใช่แล้วหลังจากใช้พลังแล้วคนนั้นจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาติดตามช่วยช่วยเป็นกำลังใจ
อ๋อ ใช้พลังอะไร
โอเคอายินเป็นตัวแทนหน่อยครับ
ฝากหน่อย
ฝากเชิญชวนหน่อยฮะ
ห้ามพลาดเลยแซด
ได้ครับผมก็
เร็วๆนี้
ก็ฝาก แซด Power ด้วยนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นเป็นกองที่น่ารักมากครับ แล้วก็ทำงานกันอย่าง professional มากๆเลยจริงๆ แล้วก็ดีใจที่ตัวผมเองได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ยังไงก็ทุกคนตั้งใจมากจริงครับ ตอนตอนนี้คันนี่ยืดแล้วนะฮะ เจอตั้งแต่เล็กๆครับผมก็
โตแล้วครับ
ฝากให้กำลังใจทีมงานทุกคนแล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยนะครับฝากด้วยครับ
อ่าโอเค
ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตนะคะ
ได้อ่ะทุกคนต้อง
ตัวเล็กบ๊ายบายตัวเล็ก
อ่ะทุกคนต้องนี้ทีนึงคันนี้